สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางหุ้นฮั่งเส็ง VIP เช้าบ่ายนะคะ วันที่ 23 พฤศจิกายน 2567 นะคะทุกคนวันเสาร์นะคะทุกท่าน ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ FC ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ FC ได้รับชมนี้เป็นการเจาะเด่นวิ่งรูดนะคะทุกท่าน แยกรอบเช้าและรอบบ่ายนะคะ ส่วน FC ท่านไหนถ้าไม่ชอบก็รอดูเลขเด่นประจำวันได้ที่ท้ายคลิปนะคะ เลขเด่นประจำวันมีเข้ามีหลุดเหมือนกันทุกวัน แต่ว่าท่านจะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันนะคะทุกท่าน ก่อนอื่นใจจะพาทุกคนไปดูวันที่ 22 ก่อนว่าเข้าหรือหลุดเนาะค่ะ สำหรับวันที่ 22 ใจให้เด่นรอบเช้า 9 และ 3 เด่นรอบบ่าย 2 และ 8 รูดเบิร์ดพี่น้องเมื่อนี้นะคะทุกคน รอบเช้ามา 7 6 2 7 0 เลขเด่นประจำวันมา 6 คู่ 6 2 2 6 อยู่ของรอบบ่ายเป็นพี่น้องขาพี่ค่ะ ลุดนะคะทุกคนรอบบ่ายใจให้ 2 และ 8 มา 6 4 4 6 5 ลุดมีจัดพี่น้องว่าเขาจักโต เขาแต่หอยแต่เลขเล่นประจำวันหอยเลข 6 นะคะทุกคนเช้าบ่ายเนาะค่ะเอา มีเขามีรุดพี่น้องรุ่นต่อวันที่ 23 จ้าสำหรับวันที่ 23 จากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้ รอบเช้าจะได้อยู่ที่ 2 และ 4 นะคะทุกท่าน เรามาดูคู่ความน่าจะเป็นนะคะ 2 6 2 3 2 7 2 2 2 0 2 1 4 ค่ะ 4 2 4 6 4 3 4 7 4 0 4 8 เด่นรอบบ่ายอยู่ที่ 6 และ 3 ค่ะ มาดูคู่ความน่าจะเป็นค่ะ 6 2 6 4 6 7 6 5 6 1 6 6 3 ค่ะ 3 6 3 2 3 4 3 7 3 5 3 1 ค่ะทุกคนประมาณนี้พี่น้อง มาดูคู่ตัวเด่นกันค่ะ2163นะคะทุกท่าน26 23 21 24 63พี่น้องเจวงผิด21บ่แม่นเด้อพี่น้อง42 46 43ถ้าไผมักค่อยตามเด้อพี่น้องค่ะ21วงผิดนะคะ6กับ3รอบบ่าย62 64 36 32 34นะคะทุกท่านนี่ก็คือคู่ตัวเด่นระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่ายนะคะสามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่าย FC ท่านไหนชอบคู่ไหนให้ท่านไปแล้วกลับด้วยนะคะ ทีนี้เรามาดูเลขเด่นประจำวันจะจับคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันให้เหลือรอบละ4คู่วันนี้ก็น่าจะติดคู่ตัวเด่นอยู่นะคะทุกคนเลขเด่นประจำวัน เสาร์นะคะอยู่ที่7กับ2เบิ้ลประจำวันคือ77กับ22นะคะ7กับ2นี้ FC สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันสำหรับสายวิ่งสายลูดค่ะ เด่นรอบเช้าอยู่ที่2และ4เด่นประจำวันอยู่ที่7และ2เป็น27 72 22นะคะทุกคนติดเลขเด่นประจำวันเลขเบิ้ลประจำวัน4ค่ะ47 74 42 24ติดคู่ตัวเด่น42 24นะคะ6กับ3และ7กับ2เป็น67 76 62 26ติดคู่ตัวเด่น62 26ค่ะ3ค่ะ37 73 32 23ติดคู่ตัวเด่น32 23เนาะค่ะพี่น้องคะ เป็นยังไงบ้างคะ FC ขาชอบหรือเปล่าคะ ถ้า FC ชอบ FC ก็สามารถตามได้นะคะ FC ไม่ชอบก็ผ่านได้เลยสถิติ มีเข้ามีหลุดนะคะทุกท่านค่ะ ค่ะสำหรับแนวทางหุ้นฮั่งเส็ง VIP นะคะวันที่23พฤศจิกายน2567นะคะใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้ขอขอบคุณทุกการรับชม ทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสุขๆมันๆสุขสุขคนค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ